ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสำเร็จ ทุกวันฉันกำลังดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน เมื่อคุณพูดซ้ำๆทุกวัน สมองจะเริ่มเชื่อ จากนั้นมันจะเริ่มสังเกต เห็นและเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น คุณจะเริ่มเจอโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะคุณได้ตั้งช่องสัญญาณชีวิตของตัวเองให้ตรงกับพลังของความสำเร็จแล้ว สวัสดีเพื่อนรักครับ สะทอนสายฟ้าครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เส้นทางของพลังแห่งความคิดอีกครั้ง วันนี้เราจะมาถึงตอนที่สำคัญที่สุดตอนหนึ่งของซีรีส์นี้เลยครับ ตอนที่ 5 ใช้กฎแรงดึงดูดในชีวิตประจำวัน เทคนิค Visualization Affirmation Gratitude หลายคนอาจเคยได้ยินว่า แค่คิดดีๆ แล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาเอง แต่ในความเป็นจริง กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องของการคิดดีเท่านั้น มันคือการฝึกฝนและลงมือสร้างพลังงานภายในใจ ให้คิดความคิดและความรู้สึกของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ นี่แหละคือหัวใจของการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต
เทคนิคที่ 1 Visualization หรือการจินตนาการภาพในใจ เป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุดของกฎแรงดึงดูด เพราะเมื่อสมองของเรามองเห็นภาพบางสิ่งซ้ำๆ มันจะไม่แยกระหว่างของจริงกับของจินตนาการ มันจะเริ่มทำงานเหมือนสิ่งนั้นเป็นจริงแล้ว ลองหลับตาแล้วนึกภาพตัวคุณในอนาคตที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณเห็นตัวเองตื่นเช้ามาด้วยความสดใส ได้ทำงานที่รัก ได้อยู่ในบ้านที่คุณภาคภูมิใจ ได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก และรู้สึกถึงความสุข ความตื่นเต้น ความภูมิใจ เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นจริง พลังของคุณจะส่งคลื่นความถี่ออกไปในระดับที่ตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนา จักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาอย่างสอดคล้อง
เทคนิคที่ 2 affirmation พูดกับตัวเองในแบบที่คนประสบความสำเร็จพูด คำพูดมีพลังมหาศาล มันสามารถสร้างหรือทำลายโลกภายในของเราได้ และการใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเองซ้ำๆ หรือ affirmation คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่ ให้เชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะเป็น เริ่มง่ายๆด้วยประโยคอย่าง ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสำเร็จ ทุกวันฉันกำลังดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และฉันกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน เมื่อคุณพูดซ้ำๆทุกวัน สมองจะเริ่มเชื่อ จากนั้นมันจะเริ่มสังเกต เห็น และเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น คุณจะเริ่มเจอโอกาสใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะคุณได้ตั้งช่องสัญญาณชีวิตของตัวเอง ให้ตรงกับพลังของความสำเร็จแล้ว อย่ากลัวว่าจะดูแปลกหรือฝืน เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คุณอยากเชื่อ เทคนิคที่ 3 gratitude ขอบคุณในสิ่งที่มี แล้วสิ่งดีๆ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พลังของการขอบคุณคือพลังแห่งการเปิดประตูชีวิต คนที่รู้จักขอบคุณ คือคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่แล้ว และเมื่อคุณรู้สึกว่ามี ก็จะดึงดูดสิ่งที่มีเข้ามาอีกมากขึ้น เริ่มต้นด้วยการจดสมุดขอบคุณทุกวัน วันละ 5-10 อย่างก็พอ เช่น ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพดี ขอบคุณงานที่สร้างโอกาสให้ฉันเติบโต ขอบคุณเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่รัก ขอบคุณที่วันนี้ ฉันยังได้หายใจและเรียนรู้สิ่งใหม่ การรู้สึกขอบคุณแม้กับสิ่งเล็กน้อย จะเปลี่ยนพลังงานในตัวคุณจากความขาด ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และจักรวาลจะมอบสิ่งที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์นั้นกลับมา
การฝึกในชีวิตประจำวัน ลองเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของคุณแบบนี้ดูสิ 1. Visualization จินตนาการภาพชีวิตที่อยากมี 3 นาที 2. Affirmation ย้ำบอกตัวเองด้วยประโยคพลังบวก 5 ประโยค 3. Gratitude เขียนหรือพูดขอบคุณสิ่งดีๆ อย่างน้อย 5 อย่าง เพียงเท่านี้ทุกเช้า คุณจะรู้สึกเหมือนตั้งพลังงานของวันใหม่ไว้ในระดับสูงสุด และเมื่อคุณทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ พลังงานของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยน และชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนตาม เพื่อนรักครับ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ทำได้เร็ว แต่คือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะการฝึกใช้กฎแรงดึงดูดไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวัน ต้องอดทน และต้องเชื่อว่ารากกำลังเติบโตใต้ดิน แม้วันนี้ยังไม่เห็นผล แต่พลังที่คุณสร้างกำลังงอกงามอยู่ในเงียบๆจำไว้นะครับ เมื่อคุณเชื่อและรู้สึกในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง โลกทั้งใบจะเริ่มขยับเพื่อส่งสิ่งนั้นกลับมาหาคุณ และในตอนต่อไป เราจะไปดูกันว่า มีใครบ้างที่ใช้กฎแรงดึงดูดจนชีวิตเปลี่ยนจริง เพื่อให้คุณเห็นว่าสิ่งที่เราพูดถึงวันนี้ มันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎี แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนรวมถึงคุณด้วย